รถ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ เครื่องแรงตัวท็อปฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมี Mercedes-Benz E-Class W สองหนึ่งหนึ่ง E สองแปดศูนย์ Avantgarde top สุด ไมล์เก้าหมื่นสามพัน เท่านั้น ปี สองพันหก รถศูนย์ ราคาพิเศษ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมใช้สีเดิมๆทุกอย่าง มาดูรายละเอียดกันครับว่ามันน่าใช้ขนาดไหนครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้โนเนมมารีวิวรถยอดนิยมในช่องนะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ผมมีรีวิวไปหลายคันนะครับ เรายังไม่เคยรีวิวรถเครื่องนี้เลย ตอนนี้ผมอยู่ใน Mercedes-Benz E-Class นะ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง E สองแปดศูนย์ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยทำตลาดตั้งแต่ปี ศูนย์สาม นะครับยนประมาณปี ศูนย์แปด นะครับ แบ่งเป็น สอง ตัวคือก่อน Facelift แล้วก็หลัง Facelift นะครับ ซึ่งจะ Facelift ประมาณหลังปีวันศูนย์หก ประเทศไทยประมาณรถปี ศูนย์เจ็ด เนี่ยจะเป็น Facelift แล้วนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะเอาไปแปลง Facelift Facelift หลักๆเนี่ยจากผมผมก็ดูไปดูมาผมยังงงเลยนะครับ ดูง่ายๆอย่างแรกก็คือกันชนหน้านะครับ ถ้ากระจังเนี่ยมองออกมาเนี่ย ถ้ามองข้างๆ ถ้าเป็น แอล ซี ไอ หรือตัว Facelift แล้วเนี่ย ตัวชิ้นนี้นะครับมันจะแหลมออกมานะครับ แล้วก็กันชนมันก็จะแหลมเป็นหน้าธนูออกมานะครับ อย่างที่สองก็คือไฟครับ ไฟเนี่ยถ้าเป็น แอล ซี ไอ แล้วเนี่ย ตัวไฟกลางมันจะรวมกันครับ ก่อน Facelift มันจะแยกกันนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะ แต่ตัวนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายก่อน Facelift เป็นตัวหายากนะครับ ตอนนั้นจะมีทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ถ้าเป็น วี หก นะ จะเป็น อี สองสามศูนย์ นะครับ แล้วก็ อี สองแปดศูนย์ ซึ่งมันเป็นเครื่อง วี หก นะครับ โดยเฉพาะคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ วี หก นะครับ สามพัน ซีซี ให้แรงม้าประมาณ สองร้อยสิบเก้า แรงม้า มันได้แรงม้ามากกว่านี้นะครับ ต่างประเทศได้ถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด เลย ตัวนี้เป็นรหัส เอ็ม สองเจ็ดสอง นะครับ เป็นตัวเดียวกับที่ใช้ใน S-Class ในปีใกล้ๆกัน คุณคิดดูแล้วกันว่ารถเครื่องใหญ่ขนาดนี้นะครับ ใส่ใน body ขนาดนี้คู่กับเกียร์อัตโนมัติหก speed ซึ่งผมว่าฉลาดนะ ที่สำคัญคือมันนุ่มนวลมากครับ โดยเฉพาะออปชั่นข้างในนะครับ คันนี้ข้างในเป็นภายในสีดำ ผมว่าสวยกว่าตัวปกตินะครับ แอร์ก็ four zone ด้วย รถไมล์เก้าหมื่นสามพัน นะครับ ไมล์เนี่ยผมดูตามสภาพแบบนี้ ทั้งภายในภายนอกเครื่องเนี่ยมันสมบูรณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ดังนั้นรถสภาพแบบนี้หายากนะครับ ราคานะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหน ผมบอกเลยว่าสวยจริง
โล่งนะครับ เราลองเหยียบแบบกดนะ เหยียบดูนะครับ สามพันรอบครับ เกียร์หนึ่งครับ พอไหลครับ โอ้โห คุณดุ๊กรู้สึกไงครับ ตอนมันไหล
Feel รถมันพุ่งไปนะครับแต่มันไปแบบ smooth มากเลยนะ
ใช่
แล้วก็เสียงเพราะมากด้วย
แล้วมันนิ่งมากเนาะ
ใช่ครับ
คือผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ฟังเสียงเครื่องหรือเปล่านะครับ เสียง V อ่ะ เครื่อง วี หก วี แปด เนี่ยมันจะมี signature ของเขาเนาะ แต่ความรู้สึกคันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นรถที่มันให้ความนุ่มนวลไม่กระโชกโฮกฮากเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับ
มาแบบ
บี เอ็ม คุณดุ๊กรู้สึกไงครับ เอาซีรีส์ห้าเลย
B
อี หกสิบ
บี เอ็ม มัน feel มัน
เอาห้าสามศูนย์ เลย
feel มันสปอร์ตกว่านี้นะคือมันไปแบบพวดพวดพวดดึงดึงแบบแรงๆกระตุกกระตุกให้แบบได้ได้ตัวโยกโยกแต่ครั้นี้มันมันพุ่งแบบ smooth smooth นิ่มๆแบบผู้ดีอะครับแบบคุณชายอะ
อ๋อ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าเทียบเครื่องสเปคเดียวกันนะ รถคันนี้มันประมาณปี ศูนย์หก นะครับ ถ้าเทียบเครื่อง สามพัน กับ ห้าสามศูนย์ นะ ความรู้สึกผมไม่รู้ผมรู้สึกเหมือนคุณดุ๊กเปล่า ถ้าเป็น บี เอ็ม นะครับ ถ้าเป็นใน ห้าสามศูนย์ มันจะเป็นเครื่อง หกสูบแถวเรียง เสียง feeling การขับมันจะมันจะบู๊กว่านี้รู้สึกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับมันจะบู๊กว่านี้แต่มันมันไม่สบายนะ
ใช่
มันไม่สบายเท่านี้
แต่ช่วงล่างสำหรับ E-Class ทำให้ได้นุ่มนวลกว่า ดังนั้นถ้าผมถามผมนะ มีคนถามว่าถ้าคุณที่ต้องการเลือกความสะดวกสบายนะครับ ผมว่า E-Class ต่อให้เครื่องใหญ่มันก็ตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณต้องการความสนุก ผมแนะนำเลยครับว่า ซี ดี ห้า สนุกกว่า เดี๋ยวไปดูครับภายในน่าใช้ขนาดไหน โอเคครับ เรามาเปิดมาดูภายในของ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ คันนี้อย่างที่บอกพิเศษกว่าคันอื่นนะครับ ภายในดำนะครับ เป็นตัวท็อป ออปชั่นเยอะสุด ภายในดำส่วนใหญ่ด้วยหนังแบบนี้นะ ผมจะเห็นส่วนใหญ่อยู่ในพวก อี หกสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดเลยนะ ภายในสภาพดีมากครับ หนังทั้งหมดเดี๋ยวเข้ามาสตาร์ทรถกัน อ่า กุญแจอยู่นี่นะครับ ปิดเสียงก่อน จริงๆ คันนี้นะครับ เครื่อง firm มากนะ เมื่อกี้สตาร์ททิ้งติดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าพวงมาลัยเป็นยังไงบ้าง พวงมาลัยเป็นหนังสีดำนะครับ สวยเลยเอ่อพวงมาลัยเนี่ยจะเป็น multifunction นะครับ ซ้ายขวา มุมขวานะครับ จะสามารถเปิดปิดเสียงได้โทรศัพท์ปิดโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ คันนี้จริงๆ คันนี้ไมล์นะครับ เก้าหมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ แล้วก็ตัว แอล ซี ไอ นะครับ ตัวนี้ดูง่ายๆนะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าตัวก่อน แอล ซี ไอ อ่ะจะเป็นจอสองสี ซึ่งความรู้สึกเนี่ย ผมว่ามันดู modern ขึ้นนะครับ อ่า อันนี้คือพวง อันนี้คือพวงมาลัยนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control กับ Limit นะครับ เนี่ยมี Limit นะครับ โอเค ออปชั่นต่างๆนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะเมมนะครับ หมดทั้งไฟก็เป็นไฟออโต้เรียบร้อยนะครับมีที่ฉีดไฟหน้าเมมไฟฟ้านะครับ ภายในโดยรวมถือว่าสวยมากนะสวยจริงๆครับ มันนั่งดูฝั่งคนนั่งดีกว่าคุณดุ๊กแล้วคุณดุ๊กนั่งรู้สึกไงบ้างครับเนี่ย
นั่งสบายนะครับ แล้วก็เบาะกระชับ นะฮะ สภาพทุกอย่างอะสวยมากๆ คือใช้คำว่าหาสภาพนี้ยากมาก
คุณดุ๊กสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ๆร้อยเจ็ดสิบสามครับ
นั่งข้างหน้าอันนี้คือเราเซตแบบข้างหน้าเหลือนิดเดียวนะความรู้สึกนั่งเป็นยังไงบ้าง
ใช่ คือจริงๆเนี่ย อ่ะผมยังไม่ได้กดเบาะลงต่ำสุดเนาะ คือปกติผมจะนั่งเบาะต่ำสุด แล้วก็ ให้ให้แบบมันกระชับกระชับหน่อยนะครับ นั่งถือว่านั่งสบายครับ ที่ข้างหลังก็ยังเหลือที่วางขาเยอะมากเลย
อ่าแล้วพอเห็นข้างในสีดำแบบนี้รู้สึกยังไงครับ ถ้าเทียบกับคือเราเคยขับรถกันมาเยอะเนาะสีดำรู้สึกสวยกว่าไหมดุกว่า
สีดำดูสปอร์ตกว่า และที่สำคัญมันดูแลง่ายครับผม
อ๋อมันดูแลง่าย
ใช่ ถือน้ำถืออะไรมาใช่ไหมฮะอึบหกเนี่ยทำความสะอาดง่ายมากๆ มันดูแลง่ายกว่าสีเบจเยอะมากๆเลย
คันนี้นะผมว่าดุกเห็นด้วยกับผมไหมครับว่ารถอ่ะมันแทบจะไม่ได้ใช้หรือไมล์เก้าหมื่นดูเนาะพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่มีรอยแกะเลยนะครับ
ใช่ครับ สภาพสวยมาก
เนี่ยพวกนี้นะครับเนี่ยอาจจะมีริ้วรอยบ้างแต่ ผมว่าอันนี้คือไมล์แท้ๆนะครับเนี่ย ไมล์เก้าหมื่นแบบนี้เนี่ยคือของมันจะไม่ได้ใช้มันจะเป็น feeling แบบนี้หมดเลยนะครับส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะแตกหมดแล้วเนาะลำโพงก็ไม่มีรอยเลยนะครับ จริงๆเนี่ยสภาพดีมากเนาะ อันนี้วิทยุนะครับวิทยุ ก็ก็ยังใช้ได้เนาะคุณนงเนาะ
ใช่ครับ
เสียงดีเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นเปิดปิดล็อกนะครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับ ก็เข้าลื่นดีปกตินะครับเนี่ยเอางี้ผมผมอะจับรถแบบนี้มาเยอะนะครับพวกนี้เนาะคุณดุ๊กปกติถ้าใช้เยอะๆเนาะมันจะแตกลายงาหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มันจะหัก
แล้วก็ขยับไม่ มันจะหักใช่อันเนี้ยอ่าคือดูให้คุณดุ๊กลองดูครับ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
ทุกอย่าง
ตัวสภาพ คือปุ่มพวกนี้
ยังข้างในยังดีอยู่เลยครับ โห
สวยๆนะฮะ
สวยๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปนั่งข้างหลังดูดีกว่าครับว่ารถครั้งนี้ข้างหลังเป็นยังไงเข้ามานั่งข้างหลังนะครับ คือ ผมอะเซตข้างหน้าไว้นะครับผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าผมเป็นคนขายาวมาก ขาหน้านะอย่างที่ผมบอกเรื่อง E-Class นะครับ ขาผมไม่ติดแต่ feeling การนั่งสบายเนี่ยผมรู้สึกว่าข้างหลังกับ พื้นที่สัมภาระเนี่ย ผมรู้สึกสบายกว่าถ้าเทียบกับ อี หกสิบ ในเทียบสเปคเดียวกันคุณดุ๊กเห็นด้วยไหมที่นั่ง ถ้าสบายคุณดุ๊กว่ารถรุ่นไหนสบายกว่ากัน
คือ คือผมรู้สึกว่า อี หกสิบ เนี่ยนะครับ มันมันเน้นโฟกัสทุกอย่างไปที่คนขับหมดเลย คนนั่งอ่ะ มันนั่งไม่สบายเท่า E-Class นะ
เออมันก็จริงเนาะ เพราะความรู้สึกคือคนส่วนใหญ่เอารถลิมูซีนจะเอารถ E-Class มาทำ
ใช่ครับ
มากกว่า บี เอ็ม
ใช่
นะแต่คนชอบขับรถก็เถียงไม่ได้ก็คนก็จะบอกว่าขับ บี เอ็ม ขับมันสนุกกว่า ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า หนังทั้งหมดดีมากนะครับอุปกรณ์ยังใช้ได้หมดเนี่ย วันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ไม่รู้ผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งของเบนซ์นะ คือเบนซ์จะไม่ค่อยกรอบใช่ไหมคุณดุ๊กรู้สึกไหม
พลาสติกเบนซ์ทนกว่า อันนี้เราพูดตามหลักความเป็นจริง
ถูกไหมครับ มันทนกว่าเนอะ
<laughs> ของของ บี เอ็ม มันมันเปราะกว่านะครับ
แล้วก็ออปชันหนึ่งที่ผมว่ามันดีกว่ารถ E-Class ทั่วไปคือแอร์ครับอ่ะเดี๋ยวขอกล้องนะครับ อันนี้นะครับออปชันที่ดีกว่าชาวบ้านเขาคือแอร์เราเป็นแอร์แยกสี่โซนนะครับ ข้างหน้าสองนะครับ แยกข้างหลังได้อีกนะครับเนี่ยสามารถแยกอุณหภูมิได้เลย ซึ่งตัวปกติไม่มีนะครับออปชันนี้ก็มาติดเองก็ลำบากด้วย ดังนั้นถ้าใครอยากได้แบบนี้ความสบายแบบนี้นะครับ ใน อี สองแปดศูนย์ เนี่ยผมว่าต้องคันนี้เลย แล้วก็เนี่ยส่วนใหญ่นะครับอุปกรณ์ตรงนี้จะพังหมดแล้วเนี่ย คันนี้สภาพโดยรวมถือว่าดีมาก ข้างหน้าก็สวยเลยใช่ไหมครับคุณดุ๊ก
ใช่ครับเนี่ยลองดูสภาพข้างหน้าฮะ คือรถคันนี้ ดุก ใช้คำว่าหาหายากเนาะหาดูยากทั้งสเปค ทั้งสภาพความสมบูรณ์เลย
โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ได้เห็นรายละเอียดของ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ อี สองแปดศูนย์ Avantgarde ปี ศูนย์หก นะ ก่อน Facelift นะครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เครื่องดีมาก แอร์ดี แอร์เย็นมากนะครับ เนี่ยนี่ผมสตาร์ทรถอยู่ เครื่องเดินดีมากนะครับ แล้วถ้าดูในห้องเครื่องจะรู้เลยว่าห้องเครื่องเขาดูแลมาดีนะครับ รถคันนี้นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ หายากออกมามือหนึ่งตอนนั้น เท่าที่ผมเช็คเกือบ ห้า ล้านนะครับ วันนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ มันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเมื่อก่อน ผมมองอย่างนี้นะ คนที่ต้องการเล่นรถเครื่องใหญ่นะครับ ผมมองว่า ในตลาดมันมีตัวเลือกหาน้อยครับ ถ้าคุณคิดนานบางทีคุณจะหาไม่ได้นะครับ ผมยังยอมรับเลยบางทีผมอยากได้รถเครื่องใหญ่ๆเนี่ย คิดช้า ห้า นาทีไปแล้วนะครับ ดังนั้นใครสนใจคันนี้นะครับ จะแลกจะเทิร์นจะขายจะฝากขายรับทุกข้อเสนอนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาที่ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกสองสองสอง ครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์แปดสองศูนย์สองหก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ หรือเว็บไซต์ที่ขึ้นตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ อยากจะให้เรารีวิวรถซ่อมรถอะไร แลกรถรับได้หมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้โนเนมด้วยนะครับ สวัสดีครับ